สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ คนบ้านๆ สบายดียามมื้อเช้าครับ นี่เส้นทางครับ เส้นทางใหม่ เขาเอิ้นว่าเส้นบ่อขยะ แยกโรงต้มนะครับเนาะ สายใน เส้นนอก เส้นนอกเมืองครับ ของชัยภูมิ เส้นนี้สิลัดออกไปหนองบัวแดงครับ เส้นนี้สิลัดออกไปทางหนองบัวแดงพี่น้อง หม่องนี้ครับ บ่อขยะ หม่องถิ่มขยะของจังหวัดชัยภูมิครับ ได้เฮ็ดถนนใหม่ครับ เทยางมะตอยใหม่ครับ กัดยางใหม่ เฮ็ดใหม่ครับ จักขับแนวใด ขับรถก็ได้ โอ้ย โค้งก็กินโค้งมาทางขวาพี้ละ แทนที่สิฉีกโค้งออกกัน ลัดโค้งเข้ามา หมู่สวนโค้งแบบแล่นลำบากตัวบัดนี้ นี่ครับ สิมาพ้อหม่องเส้นสี่เลนครับ เส้นนี้ที่ขึ้นทางน้ำตกตาดโตนนะครับเนาะ <coughs> เราต้องแยกขวาครับ เดี๋ยวเราแยกขวาออกครับ เลี้ยวซ้ายที่เข้าตัวเมืองชัยภูมิครับ กำลังเฮ็ดถนนใหม่ นี่สมัยตะกี้ก็แล่นอ้อยก็ขึ้นเกิ้งมาก็มาเข้านี่แหละครับ ยามแล่นอ้อย เข้านี่เลย แยกขวาครับ โอ้ย ถ่าคันเดียวนี่แหละ อีพ่อข่อยเอ้ย แยกขวาครับ เส้นนี้ตรงไปก็ที่ไปออก ไปพุ่นเลยครับขึ้นน้ำตกตาโตนเลยครับ แล่นขึ้นภูขึ้นผาขึ้นไปฮอดพูนก็สิ ไป ลงไปฟังพุ่นก็จะเป็นแก้งข้อครับ อำเภอแก้งค้อ ภูเขียวไปพุ่นแล้วครับข้ามเขาลูกนี้ครับอันมีเส้นทางไปอยู่ เป็นหม่องท่องเที่ยวดีนะครับนี่ น้ำตกตาโตนเนาะครับ ก็มีการปลูกหมากไม้หมากไหลหลายแล้วหมากทุเรียนก็เป็นหมากเป็นต้นเป็นกอเบิดแล้วครับ หมู่ผมก็อยู่เทิงพุ่นแล้วครับก็เฮ็ดหมากทุเรียนก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว ปี 2 ปีละ ที่อยู่เทิงเขาเนาะครับเนาะ เฮ็ดหมากทุเรียนปลูกหมากทุเรียนสบายเลย ทุกมื้อนี้ทุเรียนอยู่ไสก็ปลูกได้แล้วครับ เป็นที่เทิงเขาเทิงหยังก็ เฮ็ดหมากทุเรียนได้เบิดแล้ว นะครับตรงไปครับตรงไป ที่ขึ้นน้ำตกตาโตน วังนี้แยกขายมัมครับ เอาเลี้ยวซ้ายครับเข้าสู่หนองบัวแดง มื้อนี้วันเสาร์ครับวันนี้วันเสาร์ เสาร์ที่28เนี่ย ขายลาบขายก้อยขายหม่ำขายเนี่ยเบิดทุกอย่างทุกแนวครับช่วงนี้ ก็จะเลื่อนไปหลายครับ เลื่อนหลายแล้ว ขึ้นฝนก็ตกอีกได้ครับนี่ ลงเขามาโอ้ตกบักแฮง แล่นเที่ยวนี้ก็สิได้หยุดอีกครับ คนละสิ้นเดือนวันที่1ที่2หมดแล้วได้บู๊จังสิได้ มาเรียนใหม่พี่น้อง หม่องเทบ่มีแล้วหม่องเทเต็มแล้วครับ ตากบ่ได้ครับหม่องก็ตากได้2 มื้อนี่นึง ฝน ตกซุมื้อซุมื้อครับช่วงพายุเข้าตาก มันเลยตากมันบ่ได้ ตากกากบ่ได้ ต้องรอให้แดดออกจาก2 มื้อกันครับ เริ่มมาเรียนน่าสิวันที่1แล้วครับ ลาไปใส่ปุ๋ยอ้อยปุ๋ยมันแล้วครับบัดนี้ นี่มหาลัย มหาลัยสงฆ์ รถหลายครับมื้อนี้รถหลาย สำหรับดีใจน้ำเด้อผู้ใดได้เงิน หมื่นเนาะครับเนาะ รัฐบาลก็ออกมาให้แล้วครับ รอบ3รอบ4รอบ5แล้วครับนี่ ก็ คึกคักแน่อยู่ครับคึกคักอยู่การใช้เงินใช้คำเขาเจ้า พี่น้อง ได้ใช้หนี้ใช้สินได้ค่าปุ๋ยค่ายา น้องคนก็มีงวดรถงวดลาก็พอได้ โอ้แบ่งเบาภาระไปได้หลายครับ เงินดิจิตอล จ่ายมาเลยครับเงินสด 10,000 บาท นี่แหละครับของแท้ รถเกียร์มาแล้วนี่ต้องใส่เดียวมาเริ่มเฮ็ดทางเฮ็ดอันนี้แหละครับ น่าดีที่มีโครงการขยายทางครับ แคบอยู่ครับนี่เป็นทางเลนเดียว ทางสวนเลนกัน มอเตอร์ไซค์มาก็ต้องได้เบรกให้กันล่ะครับ อย่างน้อยก็ขยายครับ ถ้าขยายเป็น4เลนนี่โอ้ยสุดยอดเลยครับทางเส้น รถก็เที่ยวหลายหลายพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถ มันก็ไปได้หลายจังหวัดครับ ลงไปนี่ก็ออกจากหนองบัวแดงไปก็ไปเพชรบูรณ์ก็ได้ครับ เมืองเลยก็ไปได้ครับ เดือนหน้าก็ตุลาแล้ว เดือนตุลาก็เริ่มเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ตำรวจก็สิเริ่มมาตั้งด่านแล้วตอนนี้ นี่คือเส้นทางขึ้นเขา ขึ้นผาเกิ้ง บ่ได้พ้อกันอีกจักมื้อสองมื้อสามมื้อพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมีอันใดถ่ายก็สิไปพาไปเลาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเลาะทางถนนเส้นถ้ำงัวแดงนะพี่น้องนะ ผมสิพาไปลุยทางพุ้น มันสิเบิ่ง พาไปชมวิวบรรยากาศครับ วัดถ้ำงัวแดงครับ แต่สถานที่นั่นปิดแล้ว เข้าไปในวัดบ่ได้ ก็สิอาจสิพาไปเบิ่ง แล้วก็สิไปเบิ่งเลาะเขื่อนเลาะหยังครับ เดี๋ยวผมสิพาไป พาไปเที่ยวธรรมชาติ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คนบ้านๆ สวัสดีครับ